สวัสดีค่ะ ดิฉันจะมาแกะสลักลายดอกกุหลาบจากมะเขือเทศ แล้วก็ใบไม้ลายฉลุจากหัวไชเท้า ขั้นตอนการทำจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะเฉือนหัวออกก่อน ให้เหลือประมาณ ครึ่งเซนค่ะ แล้วก็ จะหั่นเฉียงๆนะคะ ตรงบริเวณเปลือกไป เรื่อยๆค่ะ ข้อควรระวังนะคะ ถ้าเกิดเราหั่น หนาหรือบางเกินไป ก็จะทำให้เปลือกขาดได้ค่ะ พอถึงปลายเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอามาม้วนม้วนม้วน เพื่อโค้งเข้ากับ ปลายค่ะ แล้วก็จะกลายเป็นดอกกุหลาบ เรียบร้อยค่ะ เราไปดูลายต่อไปกันเลย เราจะเอาหัวไชเท้านะคะไปล้างก่อน แล้วก็ผ่าครึ่งของหัวไชเท้านะคะ พอผ่าครึ่งเสร็จนะคะ เราก็ ผ่าตรงกลางอีกนะคะ ครั้งหนึ่ง แล้วก็จะหั่นเป็นแผ่นบางๆนะคะ ไม่ต้องหนามากหรือว่าบางเกินไปค่ะ เราเรียกมาชิ้นหนึ่งค่ะ เวลาเราหั่นนะคะ ให้คิดว่าเราหั่นเป็นใบไม้ค่ะ ที่ จะปลายแหลมแล้วก็ตรง ก้นจะเป็นมนๆค่ะ พอเสร็จเราก็จะทำเส้นกลางใบค่ะ ไม่ต้องทำใหญ่เกินไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำเส้นใยค่ะ เส้นใยนะคะ เราจะทำทั้งสองข้างเลยนะคะ พอทำเส้นใยเสร็จนะคะ เราก็จะมาทำเป็นหยักที่อยู่ขอบๆค่ะ เราจะทำทั้งสองข้างเลยนะคะ ก็คือ กรีดไปข้างในแล้วก็เอาส่วนที่เป็นข้างในออกค่ะ ข้อควรระวังนะคะ ไม่ควรปาดลึกจนเกินไปค่ะ เพราะว่าอาจจะทำให้ไปโดนเส้นใยของใบได้ค่ะ พอไปโดนแล้วเส้นใบแล้วก็ขอบมันจะเกิดการขาดได้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ใบไม้ใบฉลุจากหัวไชเท้า นี่นะคะเราก็เอามาตกแต่งจานให้อาหารน่ารับประทานยิ่งขึ้นค่ะ การแกะสลักนะคะสามารถเอาไปใช้ในงานต่างๆได้เยอะแยะมากมายเลยค่ะ คลิปนี้นะคะก็หวังเป็นอย่างยิ่งค่ะที่จะเป็นประโยชน์แก่ทุกคนที่รับชมนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ